ฝนกำลังมาจ้า มาเลย เอาให้ท่วมเลยจ้า คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ แต่วันนี้ก็มาเพื่อนๆ มาเลาะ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 ทุ่งนาจ้า ดูนกเป็ดนะเพื่อนๆ ช่วงนี้เวลา 5 โมงเย็นกว่า ฝั่งนี้ ทางพี่ โพน ฝนใหญ่กำลังมา เทโจกๆ ลงทางปู้น ด้านนู้นนะ น่าจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง ฝั่งสุรินทร์นะ สุรินทร์ ฝนจะไปทางไหนเนี่ย ทำไมลมมันหมุนซ้ายขวาหมุนไปหมุนมา ดู อากาศเย็นจ้า น้องหมามารับอากาศ โอ้ย พ่อใหญ่รอน พ่อใหญ่รอนเกี่ยวหญ้า ทางนี้ เขางามค่ะ สวยสวยกิ๊บเก๋ ที่นี่นะ นอกจากตกแล้ว ตอนนี้หน่อยละ กว้างใหญ่ไพศาลเลยสิเนาะ เวลาเดินอะไรก็ไม่กล้าไปนาคนอื่น จะอยู่แถวบริเวณไฮ่นาตากล้าเจ้าของ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสะพาน สะพานในตำนาน เมื่อก่อนทำไมมันดูเหมือนใหญ่จัง ทำไมตอนนี้มันเล็กนี่เอง นี่ ดูนะ พี่สุธาจะหลบฝนได้ไหม หรือว่าจะเปียกฝนก่อนแล้วมาลุ้นกันเนาะ วันนี้มาเก็บภาพให้เพื่อนๆ ได้ชม ในตอนที่บรรยากาศเย็นสบายจมูกมากเลยจ้า เพราะว่าฝนตกฝั่งนี้ ปิดร้านไปแล้วก็มาซื้อกับข้าวจ้ะ ปิดร้านไป ปิดร้านไปแล้วก็มาซื้อกับข้าวพี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์มาเก็บภาพทุ่งนาให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน จะขอวกรถกลับก่อนนะคะ เพราะว่า ดูสิ มันยังไม่ถึงหรอกเนาะ เราก็กลัวนะ ดูสิ เมฆมันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ น่ากลัวเป็นตาย้าน นี่ฝั่งนี้ก็ดำนา ใครบอกว่าแถวบ้านไม่มีดำนา นี่จ้ะ เพราะปกติ เขาก็จะวางเอา แต่นี่เขาดำเอาสิ อ๋อ แวบถึงแล้วบ้านพงศรี ด้านนี้ก็จะเป็นฝนกำลังไล่มานะคะ พี่สุธา วกรถกลับบ้านดีกว่านะ แต่ย่านพี่น้อง วกรถกลับบ้านก่อนแป๊บนึง คงไม่มาถึงเราหรอก กลับค่ะ นี่ กลับบ้านทางนี้ ชมวิวสองข้างทางไปด้วย ทุ่งนาแดนนี้ มีความหมายใครบอกว่ามีความหมายคะ มีความหมายจ้ะ อ้าวบักพร้าว เต็มต้น มีผู้ใดเก็บเอาไปกินเลยเนาะ มะพร้าว ทุ่งนาตากาก็เขียวขจี เมฆหมอกเมฆฝนก็ไล่ก้นไล่ นี้ฝนจ้า นี่ ฝั่งก็จะเป็นบ้านมดบ้าน มดบ้านขี้เหล็ก แล้วก็เป็นทุ่งหนองลุง โอ้ยเขาตัดใบข้าวหอมหอมนะ หอมใบข้าว ขี่รถผ่าน ปักสีดาขี้นก แต่ไม่กล้าไปเด็ดจ้ะกลัวรังแตนจ้ะ เดี๋ยวตาโต ตอน และแล้วเราก็เข้ามาในหมู่บ้านเราอีกแล้วจ้า เราก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่ เราจะไปปะทะกันกับฝน มันจะมาถึงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูสีกล้วย นี่ฝนใหญ่มาแล้วทั้งที ฝนขึ้นมาทางนี้ เขาบอกว่าถ้าฝนมาทางนี้คือลมมันแรงใช่ไหม ฝนกับลมก็สู้กันสุดฤทธิ์ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าเมฆอะไรอ่ะแบบเนี้ยนี่ เมฆกำแพง ข้างบนแบบว่ามันก็สู้กันสุดฤทธิ์นะ มันเหมือนคือสิถ่วงเลยเนาะ น่ากลัวและเป็นตาย่านมาก ไทบ้านก็คงจะต้องกลับแล้วแหละเพื่อนๆ เห็นเมฆแล้วขนลุก ขออนุญาต วกรถกลับ อย่า ห้ามลงทางนะคะ อ้าว กลับจ้าไม่ไปต่อ เมฆฝนน่ากลัวมาก ดู อุ้ยอีปใหญ่ตุย ใหญ่ตุยก็มาหาเกี่ยวหญ้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไปแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว วิ่งทันไหม เอาหลานทัน ผู้ใหญ่บ้านประกาศ
ครับ ตอนนี้จิตใจศรัทธาก็ทำบุญแจกทานกับพี่น้องชาวบ้านหมู่บ้านของเฮา ทุกครัวเรือน คือแจกไข่ครัวเรือนละหนึ่งแผง
น่ากลัวมาก
ดังนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้าน
มดดำมาเลย มาแต่ฝนอย่ามาลมนะคะ มาแต่ฝนอย่ามาลมนะคะ เก็บข้าวของก่อน มาแล้วอ่ะ บุ้มบุ้ม จะพาดูเมฆฝน อันนี้จะมาฝั่งทิศเหนือเฉียงตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณนั้นนะเพื่อนๆ 5 โมงกว่าแล้ว เนี่ย เมฆก้อนนี้แหละ เป็นตะกลัว น่ากลัวมาก เห็นไหม อันนี้คือโดนลมเนาะ โดนลมฝั่งทิศตะวันตก ตีย้อนกลับขึ้นไปทางเหนือ สังเกตจากเมฆเนาะ เวลามันลอยอะ เมื่อกี้ไปอะ เหมือนจะมาถึงเรานะ ไปมาโดนลมข้างบนเนาะ ตีกลับไปอะเพื่อนๆ เป็นภาพที่น่ากลัวนะ แต่มันก็คือธรรมชาติ ด้านหน้านู้นก็จะ มุ่งหน้าไป ตลาด ห้วยทับทัน ตลาดที่ไทยบ้านนะชอบไปนั่งดื่มกาแฟยามเช้า พี่น้องทั้งพี่ฝนมันก็สิตกเลยตกคัก เนาะ แล้วฝรั่งด้านในนะ ตอนนี้เราอยู่ใต้เสาไฟฟ้านะคะ พี่น้องก็จะเกาะเสาไฟ เขาเรียกเมฆกำแพงเนาะ เมฆกำแพง ทางพุ่นน้ำก็สิท่วมเลย มันเมฆก้อนใหญ่ บุนๆไปละ ลมมาแล้ว ไหนสังเกตทางนี้ทางนี้ก็ ฝ่าแจงจางปางได้ล่ะ ลมมันยังไงเนี่ย ลมแบ่งออกเป็นสองสามอย่างเลยเหรอ ลมหมุนลมตีกลับ โอเคข้างบนอันนี้ก็คือ เนี่ยมันลอยจากด้านทิศเหนือไปทิศตะวันออก ตอนแรกมันจะมาทางนี้เนาะมันก็โดนลม ตีกลับไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิป ชมทุ่งช่วงฝนกำลังจะตกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าถ้ามีสถานการณ์ฝนแรงๆจะถ่ายให้ดูอีกนะบ๊ายบาย